KK Kid Channel นะคะ ตอนนี้หนูจะมาสอนการทำ DIY Makeup สำหรับเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ ก็คืออันนี้ก็ดีเหมือนกันสำหรับ กินขนมนะ ก็คือ หนูนะคะก็ หนูมีหลายอย่างเลยนะคะ เราต้องมีทิชชู่สำรองไว้ข้างใต้ด้วยนะคะ แล้วหนูก็ยังมีขนมอยู่ข้างใต้ทิชชู่ก็ได้ ถ้าเกิด แล้วหนูก็เราต้องมี เมคอัพรีมูฟเราต้องมี ที่ทาหน้านะคะ แล้วก็เป็นครีม baby cream ทิชชู่ แล้วก็ใส่ขวดเล็กๆ แล้วเสร็จปุ๊บก็แป้ง เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะ ก่อนเราจะต้องใช้แป้ง เสร็จปุ๊บเราใช้แต้มอันนี้ เราแต้มไม่ถึงเพราะหนูใส่ ปึ๊บ ก็ถึงเหมือนกัน แต่ว่ามันต้อง ทิชชู่จะเอาไว้เพื่อให้ sprinkle แป้ง sprinkle เสร็จแล้วค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ shake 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 oops หนูปิดไม่สนิทค่ะ แล้วก็ ก่อนนั้นนะ โอ้ หนูลืมค่ะ ว่าวางพอเราแต้มเสร็จปุ๊บ แล้วก็เปิดเอาครีมของเราออกมา ครีม baby cream ของเราออกมา เสร็จปุ๊บก็ทาไปที่นิ้วชี้นิดนึง เสร็จปุ๊บก็จะทา ตรงหน้าเรานะคะ ตรงนี้ ตรงแก้มนะคะ เพื่อให้แก้มเราดู อ่อนหวาน เพื่อให้ครีม เราจะต้องทาทั่วหน้าเลยค่ะ เพื่อให้ครีมมันติดหน้าเราได้ เอ้ย หมายถึงแป้งค่ะ ไม่ใช่ครีม ทาขนาดนี้นะคะ ทาหน้าผาก ทาคาง ทาแก้ม เสร็จปุ๊บ เราก็ ถึงเวลาแป้งแล้วค่ะ ปึ๊บ นะคะ แป้งมันจะ ตัว Beauty Blender มันจะเทคนิคของหนูดิ เพราะมันจะทำให้แป้งมันจะเหมือนติด มันจะติด ง่ายไงคะ แต่ว่ารอหนูแป๊บนึง กลับมาแล้วค่ะ น้ำหมามันก็ใช้ได้ เหนื่อย แล้วหนูมาเอาแป้งเพิ่ม การเติมแป้งก็ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายๆ แค่เติมแป้ง ประมาณ ให้เต็มกล่องเลยนะคะ ประมาณให้เต็มกล่องเลยนะคะหนูใช้ baby powder จริงๆควรจะใช้ baby powder แล้วก็ปิดฝาลองปิดแน่นๆ แล้วเราก็เช็คให้มันเท่ากัน เสร็จปุ๊บเราถ้าเกิดขี้เกียจใช้ ถ้าเกิดดีที่สุดก็คือใช้นิ้วสเปซรอหนูแป๊บนึง ใกล้ๆนะคะ หนูค่ะ จะเหมือนว่า เช็ดเช็ด เช็ดเช็ดเช็ด เสร็จ ปุ๊บเราก็จะต้องใช้นิ้วอะค่ะสเปรดใช้ให้มันไปทั่วทั่วไม่ต้องทั่วที่ ค่ะ มันจะช่วยกัน ลบริ้วรอย ที่มันจะต้องใช้ แล้วเสร็จปุ๊บ มันก็เรื่องดีเหมือนกันที่จะ เอาของเข้าไปโดยพ่อแม่ อยาก ไม่ให้หนูกิน ขนมเลยแบบเนี้ยหนูว่ามันก็หนู sneak candy ไว้ใต้กระดาษทิชชู่นะคะ เสร็จปุ๊บหนูก็ ไปหยิบกรรไกร แล้วก็มาตัด หนู ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่ให้กินขนมนะคะแค่เอาขนมที่หนูชอบเล็กๆนะคะไป ซ่อนใต้กระดาษทิชชู่ต้องให้มันใหญ่กว่าคอนเทนเนอร์ที่เราต้องการแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาใส่กระดาษทิชชู่เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาขนมวางข้างใต้แล้วทุกคนจะคิดว่าของเราอะ เป็นแค่กระดาษทิชชู่เติม อันนี้ดีสำหรับเด็กทั้งหมา ไม่หมายถึงว่า ตัว แล้วกระดาษทิชชู่นะคะ เอาไว้ซับริ้วรอย ที่อยู่บนใบหน้าเราที่เราเคย แล้วเรา ใส่กลับ เสร็จ คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมปิดฝาด้วย ขนมอร่อย เดี๋ยวบอกขนมก่อนค่ะขนมเป็น <laughs> บายโอ้รอหนูแป๊บ เข้ามาสั่นนิดนึงนะคะ นี่ คือ nothing โอ้มองไม่เห็นหรอคะ หมา หนูกลิ้งกล้องไม่ บายบายโอ้ บาย I love you รู้ไหม ตอนถ่ายทำเหนื่อยมาก